พาหวานใจมาลำบากหรือเปล่าเนี่ย
บางทีพวกเราชอบ มันคนให้ลำบาก
หืม
ชอบ
ชอบเหรอชอบความลำบากเหรอ
ฮะไม่ได้ชอบความลำบากแต่รู้สึกว่ามัน
ชอบอยู่กับพี่
ท้าทาย
โอ้ยคิมิโนโตะนิโกนิไน
<laughs> อืม
เราขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเพราะว่า
ใช่
โอกาสที่จะได้ไปเที่ยวภาคเหนือของพวกเราเนี่ยยากเพราะอะไรการเดินทางที่ไกลแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะตัวเมืองนั่นเลยนะ
你那个给上哎，
โอ้แต่เออเพอ
我那不
โอ้เออเออเออเอาอยู่อังกฤษอังอ่ะ
呃接你们。
เออเออ เราเจอคุณป้าแล้วทุกคนนะคุณป้าน้องอ๋อม บ้านที่เขาสร้างให้ใช้กินกับน้องจับปาใช่
นี่เหรอ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ
ส่วนมันก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเอง
รู้สึกอย่างไร
ถามว่ารู้สึกอย่างไรเหรอ
ก็เฉย
มันเป็นเรื่องที่
ๆเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรอกเขาอาจจะเอ็นดูเราในความที่เราเป็นเด็ก
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V2 แล้วก็ช่อง
เดินทางสไตล์ออมแอมค่ะแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าปี
วันนี้ อ๋อมีสองช่องลืมไป วันนี้ผมเดินทางกันมาเนี่ยตั้งแต่เช้ามืดพี่ๆนะเพิ่งจะมาถึงหมู่บ้านสายหมอกวันนี้ผมมากับหวานใจซึ่งผมเชื่อว่าพี่ๆ FC หลายคนก็คงจะรอดูชมคลิปเราอยู่คลิปคู่เราแล้วก็ฝากดูทั้งสองช่องนะทั้งช่องผมแล้วก็ช่องน้องอ๋อมนะครับผมเพราะว่าเรามาทำคลิปแบบนี้เราถ่ายด้วยกันทุกพี่เราจะได้ทั้งสองช่องเลยนะก็อาจจะทั่วถึงทุกพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะทุกคนครับดูบรรยากาศตอนนี้ด้านหลังเรา หมอกจางๆ ฝนตกพรำๆเรื่อยๆพี่นะตกหยุดตกหยุดทั้งวันเพราะว่ามีพายุนะยุพินเข้ามานะทุกคนนะ ศาลตรงนี้เป็นศาลที่ระหว่างทางเข้าหมู่บ้านสายหมอกอ่ะจะมีศาลตรงนี้เป็นตัวมันเป็นศาลที่แบบคอยปกปักดูแลที่นี่แล้วก็ทุกคนครับ ดงมันตรงนี้จำได้ไหมดงมันด้านหลังเนี่ยตอนนี้เขาขุดไปส่งกับเมืองลับแลไปแล้วไปทำเป็นแป้งไปทำเป็นอะไรพวกเกี่ยวกับอาหารนะออมเนี่ยแป้งเนี่ย
อืม
เขาขุดกลับไปแล้วทุกคนนะโล่งโจ้งเลยทุกคนนะบรรยากาศดีมากอากาศดีมากไร้มลพิษแล้วก็เสียงรถเสียงราไม่มีเงียบมากเป็นไงชอบไหม
ชอบฝนตกด้วยตอนนี้
ซึ่งผมคิดว่าผมพาน้องออกมาผมไม่ รู้สึกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าที่นี่สงบสุขมากแล้วก็ถ้าเราจะมาพักที่นี่ที่นี่ต้อนรับมากๆเพราะว่าท่านผู้นำพงษ์เขาดูแลที่นี่แล้ว
อืม
แล้วก็เขาเขาเรียกว่า ให้อิสระกับพวกเราด้วย
อืม
ให้เราทำเข้ามาที่นี่ทำอะไรกันนะอุ้ยฝนตก ขออนุญาตทุกคนขออนุญาต โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างเข้าไปในหมู่บ้านสายหมอกจะเจออะไรบ้างรอรับชมรับฟังคลิปได้เลยครับผมนะแต่ว่าขออย่างเดียวขอกำลังใจจากพี่ FC คนละ1ไลค์1แชร์พวกเราด้วยแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปเวลาคลิปลงใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับผมนะแล้วก็ฝากด้วย ทั้งเราทั้งสองช่องเนี่ย ฝากให้ทุกคนเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไอ้ไม่นานจะมีช่องคู่กันนะ ช่องที่เปิดใหม่เพื่อจะคู่กันฝากทุกคนเด้อไปคิดก่อน
FC บอกแค่นี้ก็ดูไม่หมดแล้วมีสี่ช่องเนี่ย
ว่าจะตั้งชื่อช่องว่าอะไร
โอเค
โอเคทุกคนพร้อมแล้วเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านสายหมอกกันนะครับผมเอ้ยที่สำคัญลืมเรามีของมาฝากกันด้วย
ใช่แล้วมีของ
น้ำขนมเล็กๆน้อยๆที่เราพอเอามาไหวนะพี่นะนี่ไป let's go เดินทางกัน
นี่นะทุกอย่างจะ
ครับ ทุกคนครับมีการปลูกสับปะรดนะ ที่นี่ มีการปลูกสับปะรดพี่ๆนะดูดิสวยงามมาก ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์นะ โอ้ เป็นสับปะรดที่ จะเอาไว้ส่งกับเมืองลับแลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะออมนะ
บ้านค่อนข้างที่จะ สงบนะ
ดูดิเงียบสงบมากทุกคน
เจริญ เจริญหูเจริญตามาก
ภูเขาล้อมรอบออม ไป สวัสดีครับ นี่เจอแล้วหนึ่งท่านครับนี่ เอา หุงต้มข้าวหรือเปล่านะ มาถึงหมู่บ้านแล้วครับผมมาถึงแล้ว ครับตอนนี้น้องหมาก็เห่าเราใหญ่เลย น้องหมาเห่าเลยพี่นะเป็นไงออม เปียกหมดเลย
เปียกเลยทุกคน
ตอนนี้เราเจอคุณลุงหนึ่งท่านละแต่ว่าคนที่เหลือยังไม่เจอนะ วันนี้ผมเชื่อว่า พวกเขาจะอยู่ที่นี่เพราะว่าช่วงฝนตกนี่พวกเขาอาจจะไม่เดินทางไปไหน
ไม่ได้ทำงานเนาะ
ใช่นะไม่เดินทางไปไหนอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่สบายกัน
มันทำงานลำบาก
โอ้ทุกคนครับเงียบสงบมาก แล้วก็ที่นี่บอกเลยว่าไม่มีไฟฟ้านะครับผมนะไม่มีไฟฟ้านะอยู่กันแบบสงบสุขไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาในนี้นะพี่ๆนะสัญญาณก็ไม่มีนะครับผมนะ เป็นไงบ้าง
หนาวแล้วเนี่ย
หนาวแล้ว
<laughs>
นี่จะเป็นบ้านหลังที่คุณยายอยู่นะพี่นะ บ้านหลังนี้จะมีพระพิฆเนศจะมีพระที่เขา บูชาอยู่ตรงนี้พี่นะหน้าบ้านเลยนะ เฮ้ยเราหลบฝนก่อนออมหลบฝนตรงนี้ก่อนนะ พาวันใจมันลำบากหรือเปล่าเนี่ย
การทำก็เราชอบการหลบฝนไม่ลำบาก ชอบ
ชอบเหรอชอบคนลำบากเหรอ
ฮะไม่ได้ชอบความลำบากแต่รู้สึกว่ามัน
ชอบอยู่กับพี่
ท้าทาย
โอ้ยคิมิโนโตะนิโกนิไน
<laughs>
ร้องเพลงเรือลิขสิทธิ์นะ ทุกคนครับรู้สึกว่าตอนนี้หนาวแล้วอากาศเย็นมากนะออมเนาะเย็นกว่าบ้านเราเยอะทุกคนดูดิ
ฝนตกหนักมากที่ไปไหนไม่ได้เลย
เออเห็นว่า
ที่บ้านมีหลายหลัง
น้องอ๋อมเขามีการสร้างบ้านให้ชายกิจหลังนะ
หึ
กับน้องจำปา
ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันก็ต้องเลิกกันไปแล้วเขาก็เลยแบบ ก็เลยไม่มีใคร
ให้คนอื่นไปอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่รู้ใครอยู่ตอนนี้นะแต่เป็นบ้านหลังใหม่
มีการสร้างบ้านหลังใหม่แต่เราจะต้องพาไปดูแต่ว่าตอนนี้ฝนตกที่เราแพนกล้องเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็มีแค่ไม่กี่หลังเอง
อืม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมกับน้องอ่อมเนี่ยจะทำการ รอให้ฝนหยุดแป๊บหนึ่งเนาะ
มีอะไร
แล้วเราค่อยเดินไปที่อื่นเนาะ
พระพิฆเนศเหรอ
พวกเขาบูชาที่นี่
อืม
โอ้ยหนาวหนาวบ้านเราเยอะเลย มันอยู่ในหุบเขาน้องอ่อมเข้าใจปะ ภูเขาล้อมรอบอะแล้วไอเย็นของน้ำของไอหมอกอะมันอยู่ รอบๆเลยอะเนาะ
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยทุกคนครับเสียงน้ำดังมากๆเสียงน้ำเนี่ยดังมากถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้น้ำอะเราอาจจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย รอให้ฝนหยุดก่อนผมจะพาพี่ FC ไปดูว่าน้ำมันหนักยังไง น้ำเยอะมาก
เสียงน้ำดังมากแล้วก็แรงมากเลยไม่รู้เป็นน้ำป่าแบบไหลหลากแบบลงมาหรือเปล่าแบบ
น้ำป่าน้ำป่า ใช่ใช่เป็นน้ำป่าไหลลงมา
เพราะว่าฝนเนี่ยตกติดต่อกัน3 วันและเนี่ยวันนี้วันที่3แล้ว พวกเราเนี่ยเข้าป่ากันไม่ได้เลยนะทุกคน
โอ้ยพี่ๆครับ หนาวจริงๆนะก็คลิปนี้อยากให้เป็นคลิปที่ทุกคนได้ดูแล้วชื่นใจไปกับเรานะเพราะว่าอากาศเย็นมากดูดิ โอ้โหเย็นมากเย็นมาก ที่นี่ไม่ต้องแปลกใจนะ เขามีของอุปกรณ์บางอย่างที่ทันสมัยเพราะว่าเขามีการโคกันก็คือแบบมีการแลกเปลี่ยนระหว่าง ที่นี่กับคนในหมู่บ้านเราซึ่งพวกเขา แลกเปลี่ยนสินค้ากันของบางอย่างแลกเปลี่ยนกันได้นะ
อืม
ว้าวฝนตกหนักมากพี่ FC โชคดีเรามาถึงก่อนนะ
ไม่งั้นเปียกแน่
ไม่งั้นเราแฉะแน่งานเนี้ยเราแฉะแน่นอนนะ
เพราะว่าตอนเดินมาก็ไกลอยู่พอสมควร
ใช่
แล้วยืนแค่ยืนเปิดคลิปทางเข้าหมู่บ้านแค่นั้นแหละ นี่เลยทุกคนกระหน่ำมาอย่างนี้เลย
เรียบร้อย
เปียกสินะ
เปียกหมดแล้วที่รักผมเปียกหมดแล้ว
อะไร
หวานใจผมเปียกหมดแล้ว
ไม่ใช่ ใครเป็นหวานใจเธอ
รองเท้าคู่กันด้วยดู นี
อันนี้เป็นรอง่เท้าคู่กันเพราะว่า เราซื้อคู่กันนะคะทุกคน
ใช่เราซื้อคู่กันเอาไว้เดินป่าเพราะว่า
เออ เข้าป่า
FC เราเอ็นดูเรามากเอ็นดูที่เราแบบถ่ายคลิปด้วยกันใช่ป่ะเราก็ต้องทำอะไรแบบให้มันแบบ match กันหมวกอย่างเงี้ย รองเท้าอย่างนี้ ต่อไปจะเหลือเสื้อกันฝนนะคู่กัน
มีเสื้อกันฝนด้วยเหรอ
มีเสื้อกันฝน
คู่กันได้หมดเลยเหรอ
ส่วนครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ตัวร่างกายผมเนี่ย เริ่มจะหนาวข้างในแล้วเพราะว่าความเย็นที่นี่มันสุดยอดทุกคนครับที่นี่ของคนที่นี่อยู่กันแบบนี้ได้ไงเนาะปรับสภาพได้ดีมากนะอากาศเย็นแบบนี้นะครับผมนะ โอเค ปวดท้องก็มีห้องน้ำนะ มีห้องน้ำให้ด้วยนะเธอ แต่ตรงเนี้ย
กินขนมดีกว่ามีขนม
หลายคนไปไหนกันหมดทุกคนนะไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะ เราถ่ายคลิปด้วยกันถ่ายคลิปเหมือนกันฝากพี่ๆ FC นะครับผมเข้าไปดูทั้งสองช่องนะ เพราะว่าช่องน้องอ๋อมก็ถ่ายช่องผมก็ถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่อยากให้ทุกคนดูกันนะอยากให้แบบดูทั้งสองช่องเลยนะ ดูช่องใครก่อนก็ได้
อย่า ส่วนแม่อ๋อมเนี่ยจะชอบลงคลิปก่อนพี่แฝดเพราะว่าพี่แฝดเนี่ยเขาจะมีคลิป
อืม
แบบเพราะว่าเขาถ่ายกันสองคนไง พี่แฝดเล็กแฝดใหญ่บางทีเขาก็แยกกันไปบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะมีคลิปแบบค่อนข้างที่จะ อ่า ล้าหลังก่อนหอมนะมีคลิปก่อนนะ
วันนี้พี่ เรารู้สึกว่าเราจะต้องอยู่กันที่นี่กันทั้งวันนะเพราะฝนตกหนัก เรามาค้างนี้ไหมล่ะ
ฮะ
ค้างได้เตรียมของมาไหม
อ๋อเหรอค้างเลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่ๆ FC หาว่าผมหาว่าชวน น้องอ๋อมนอน
ชวนสาว <chuckles>
ที่นู่นที่นี่แต่จริงๆแล้วอยากให้ทุกคน
ถ้าสมมติว่าถ้ามาเนี่ยอาจจะเอาเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเวลาออมไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีออมจะสนิทกับพี่แฝดเล็กก็จะไปตลอดทุกคนก็คือ
อืม อืม
ความด้วยความไว้ใจอะเนาะเราก็จะไปด้วยกันแต่ถ้าไม่ไว้ใจจริงๆก็อาจจะแบบเอาเพื่อนผู้หญิงมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าแบบว่าไปกับ กลุ่มพวกผู้ชายเยอะๆอย่างเงี้ยออมอาจจะชวนพวกพี่แสงเดือนอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะเพื่อแบบเป็นเพื่อนกันไป เออต้องดูก่อนทุกคน แต่เรามีแพลนนะที่จะไปเที่ยวภาคเหนือมีแน่นอนแต่ว่า
อืม ตอนนี้เรามีแล้ว บางคนมีสปอนเซอร์แล้วก็มี
มี FC เป็นสปอนเซอร์ให้คนหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ อืม
FC บอกว่าเดี๋ยว ใกล้วันไปเดี๋ยว จะ
หือ ของใคร เหมือนคุณป้าจะออกมานะ เอาพูดต่อเมื่อกี้ FC เลย
FC จะเป็นสปอนเซอร์
อืม
ถ้าวันไปเดี๋ยว FC จะไอ้นี่ให้
อืม
โอนตังมาอะไรเงี้ย
เพื่อเราค่าเดินทางกับเรา
อืมเอาให้ค่ะ
ก็
ต้องขอบคุณมากๆเลย
เราขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเพราะว่า
ใช่
โอกาสที่จะได้ไปเที่ยวภาคเหนือของพวกเราเนี่ยยากเพราะอะไรการเดินทางที่ไกลแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะทุกคนครับ ใครที่ไปเที่ยวได้เงินน้อยๆเนี่ยไปเที่ยวได้เนี่ยมันก็จริงแต่ว่าบางทีอะเราอยากกินอะไรเราก็ต้องได้กินใช่ไหม
อืม
อยากนอนที่แบบโอเคหน่อยไม่อยากแบบนอนลำบากเกินอะ
แล้วก็
ทุกวันนี้เรายุค
อีกอย่างนะ อีกอย่างอะเงินที่เรา มีอะ สามารถไปเที่ยวได้นะแต่ว่า พอกลับมามันไม่มีเงินอย่างเงี้ยทุกคน
อืม
อีกอย่างอะเราทำคลิปอย่างเงี้ยเราต้องช่วยเหลือคนอะในป่า
อืม
เอาเงินตรงที่ตัวเองไปเที่ยวกันสองคนเนี่ยมาให้คนอื่นเขาดีกว่า
อืม
ชอบคิดอย่างนี้นะเพราะว่า
แต่ไปก็ไปไม่นานหรอกถ้าไปก็ไปแค่1คืน2วันไม่ก็2คืน3วันอย่างเงี้ยแล้วก็กลับ
อืม อืม
อากาศดีมากพี่คือ ก็ดูนะ ติดคอ
ไม่ดูดดิก็ให้กินด้วย อร่อยนะ จริงๆนะพี่แฝดเล็กเนี่ยกินกาแฟมาแล้วนะ พอออมเนี่ยตั้งใจว่าเอามากินในหมู่บ้าน
ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดกล้องก่อนแล้วก็รอ จนเจอพวกคุณป้ากันนะเราก็จะเอาของไปให้
อืม
ป้าเขานะครับผมนะ ป้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาของให้ป้าก่อนน้องมือเดี๋ยวเอาของมาให้นะ
เออเออ
นี่ให้คุณป้านะครับผมนะ นี่ น้ำมันบอลน้ำมันก็ได้
ฮะ
น้ำมันนั่นเลยนะ
อย่าลืมก็ต้องไอ้
โอ้แหละเออเพอ
โอ้โอ้แล้วพอ
โอ้เออเอาอยู่อังกฤษอังอ่ะ
เออเออเชื่อนี่มั้
เราเจอคุณป้าแล้วทุกคนนะคุณป้าน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
วันจ้า
อันนี้เมื่อกี้โอปป้าเยอะหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้โอปป้าเยอะหนึ่งอ่ะ
โอ้ไปว่าปล่อยยาวไปนั่นแหละก็ต่อก็มีเนาะ
เรานี้ละ อ๋อโอเคยายบอกว่าเข้าพักได้เลยเราขอพักนะแล้วก็มีกระต๊อบให้อยู่ด้วยให้พักด้วยขึ้นมาพักได้เลยนะ
อืม
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับนี่คุณยาย โอไม้อะโอไม้อะ สบายดีป่ะ
สบายดี
ขอพูดไทยได้ไปเรียนได้ไทยได้นะนี่เดี๋ยวผมจะขอไปพักด้านล่างในบ้านกระต๊อบหลังข้างล่างนะครับผมนะ
จ้า จ้า
ไปทุกคนเราเจอคุณยายแล้ว
ด้านล่างนะ
ไปพักด้านล่างกันแล้วไปดูน้ำด้วยไป
ขอบใจมากนะ
ครับทุกคนครับ หมู่บ้านที่นี่เย็นมากอากาศดีมากทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันทุกคนนะ
ต้องเล่นฟังก็ได้เนี่ย
ว้าว นี่ไง น้องอ๋อม บ้านที่เขาสร้างให้ใช้กินกับน้องจับปลาใช่
เนี่ยเหรอ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ
สวยไหมก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเอง
แล้วเพิ่งมารู้ข่าวเห็นว่าใช้กิจ
ใช่
ก็เข้ามาที่นี่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ดูดิสวยมากเลย
นี่รองเท้าแบบหนึบมากเลยอ่ะ
เงียบไหม
สั่งได้ที่ไหนเนี่ย
แอปดำโดยแอปตอกตอกแฟดรีวิวนะครับผมนะใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เข้าไปอุดหนุนนะแล้วใครที่ยังไม่ติดตามฝากด้วยครับผมนะ แอปดำแฟดรีวิวนะครับผมแอปตอกตอกมีขายทุกอย่างที่คุณต้องการ
ก้นมันไม่ลื่นเลยอ่ะใครที่แบบชอบไปวิ่งไปออกกำลังกายนะ
นี่ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์คนไทยนะแอดด้าเนี่ย
นิ่มๆเลยอ่ะแบบ
นี่เป็นแบรนด์แอดด้าที่วิ่งออกกำลังกายก็ได้ใส่เข้าป่าก็ได้ใส่ขับรถก็ได้ใส่เที่ยวก็ดีนะครับผมนะ
ลื่น อ่า จะบอกว่าเห็น
ราคา200 กว่าบาทเอง
เห็นเป็นยางอย่างเงี้ยนะไม่ลื่นนะเพราะว่ามันนี่เขามีปุ่มกันลื่นจ้ะ
ใช่ แล้วก็ ใช่แล้วก็ทนด้วย
อืม
นะใส่สบายด้วยกระชับเท้าไม่ทำให้เจ็บเท้าทุกคนนี่สวยมาก
อันนี้อันนี้พี่แฝดซื้อให้เลยนะเนี่ย
ใช่ผมเตือนน้องอ่อมนะครับผมนะ
<laughs>
มีหลายสีให้เลือกมีหลายสายให้เลือกนะครับผมไป น้องอ่อมเรามาหลังนี้กัน พี่ FC ครับผมจะพักหลังนี้กับน้องอ่อมนะ หลังนู้นก็พักได้ บ้านต้นจำปาใช้คิด
ชอบฝั่งนี้
ไป ว้าว
ไปนั่งตรงนี้
สามารถนอนได้
เดี๋ยวฝั่งนี้
เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้ไปก็ได้ขึ้นไปนั่งข้างบน
โอเคค่ะ
โอเคเราขึ้นมาพักบนบ้านกัน
ก็เมื่อกี้ที่ให้ไปเนี่ยเดี๋ยวคุณยายเขาก็เอาไปแบ่งคนอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วครับ ว้ายเราเจอคุณป้าแล้วเราโล่งอกอะแล้วก็เจอคุณลุงที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะทำการ นั่งพักที่นี่ก่อนนะแล้วค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อเพราะว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าฝนตกใช่ไหมน้องหอม
ใช่ฝนตกทำอะไรไม่ได้เลย
ฝนเนี้ยตกกระหน่ำลงมานะครับผมนะ คุณป้าเขาใจดีมากหอม ให้ตามสบายเลยนะอาจจะเป็นเพราะผู้นำภูมิเนี่ยสั่งไว้นะ ถ้าผู้นำภูมิเนี่ยมาเจอออมที่นี่คงจะตกใจให้ดูเลย
<laughs> พี่แฝดรู้นะ พี่แฝดรู้ใช่ไหม
รู้
รู้ว่า
ท่านก็รู้สึกดีกับน้องหอมใช่ปะล่ะ
แล้วพี่แฝดรู้สึกอย่างไร
ถามว่ารู้สึกอย่างไรเหรอ
ก็เฉย
มันเป็นเรื่องที่
ๆเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรอกเขาอาจจะเอ็นดูเราในความที่เราเป็นเด็ก
ใช่
ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เก่งเก่งก็ได้ไหมล่ะ เอาไฟไหมพี่จุดไฟให้หรือไม่ต้อง
ไม่เอา
ด้านหลังนี่เป็นบ้านน้องจำปากับชายกิจนะ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่เพราะว่าต้องทำการเลิกลากันไปแล้ว จำปาไปอยู่กับลุงมั่นนะพี่นะลุงมั่นก็คือพ่อของน้องนะ
เราได้ข่าวข่าวบ้างไหม
ก็ปกตินะก็ชายกิจก็ไปเจอพ่อน้องมันอยู่ อ๋อคุณลุงในหมู่บ้านนะพวกเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อนะความสังเกตไหม
เหรอ
ผู้ชายอะจะถอดเสื้อกันใส่กางเกงตัวเดียว นะ
ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้าน ลับที่หนึ่งอะเนาะ
แล้วก็สังเกตเลยว่าที่นี่ จะ รู้สึกว่า มันลึกแล้วก็มันก็เงียบสงบมาก คือพี่ๆครับถ้าได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ผมว่าพี่ๆทุกคนคงจะฟินมากๆนะ
นอนฟังเสียงน้ำนะ
เสียงน้ำดังมากๆเลยนะเราลืมเอาไมค์มาเนาะ หอมลองพูด เสียงน้ำดังฝนก็ตกตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากนั่งอยู่กับน้องออมที่นี่ รอให้ฝนหยุดก่อนนะ หนาวมาไหม อยากก่อนนะแต่พี่ FC เดี๋ยวหาว่าผมฉวยโอกาสอีก
<laughs> หาพูด สีบอกว่า พี่แฝดเล็กเนี่ยมันคิดไม่ซื่อนะ เฮ้ย เฮ้ยหมวกคุณลุงเท่มากเลยอะ
ใช่ นี่คุณลุงมีคนนะพี่ๆนะ
เอ้ยฝากถือกล้องให้หน่อย FC ดูดิคุณลุงไปไหนไม่รู้ว่าใส่เสื้อนู่นนี่
เท่มาก
คุณลุงไปแล้ว หมวกอย่างเท่เลยอะเอาอะไรมาทำไม่รู้อะ
ทรงยังแบดเลย
หมวกกันน็อกเหรอ
หมวกกันน็อกที่เก่าๆที่ไม่มีไอ้กระจกข้างหน้า เท่เนาะ
น่ารักดี
ทุกคนครับดูบรรยากาศรอบๆอากาศดีมากเลยนะทุกคนครับดู อากาศดีมากน่าน้องอ๋อมปกติพี่จะไปตรงบ้านหลังนั้นนะ จะไปนั่งเล่นตรงนั้นนะชิวๆอ่ะหลังนั้นนะ ติดน้ำด้วยนะ และนั่นก็คือบ้านน้องจำปากับชัยกิจนะที่เขาสร้างไว้ให้เพิ่งเสร็จไม่นานนะแต่ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะเพราะว่า เลิกลากันไปก่อน
อากาศเย็นสบายเนาะ ทำไมวันนี้ทรงผมเท่จังอะ
ใส่หมวกมาดิ อากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปนะผมอาจจะ
ถ่ายเป็น EP ถัดไปตอน
ใช่
ทัวร์แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกอยู่
ใช่ และ
เดี๋ยวฝนหยุดก่อน
ผมอาจจะ พาน้องอ๋อมไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ ในหมู่บ้านนี้เชื่อว่าเป็นบ่อของคนในเมืองบาดาลหรือชาวนาคาคนพญานาคเนี่ยออกมา ทุกปีปีละครั้งนะเขาจะออกมา ให้เห็นแล้วก็ออกมานั่งสมาธิตรงบ่อน้ำตรงนั้นพี่ๆนะ ถ้าเราโชคดีเราก็จะเห็นนะสมมติว่ามันอาจจะออกมาตอนกลางคืนนะอ๋อม เขาจะออกมาชุดขาวเลยเป็นเหมือนคนในเมืองบาดาลจริงๆเลยนะเรื่องจริงเลยนะเรื่องนี้
คุณลุง
อ๋อคุณลุงมา ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับอันนี้จะเป็นคุณลุงที่ดูแลที่นี่นะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่เลยเป็นไงสบายดีไหมครับลุง โอ้ไม้อ่ะ อันนี้แต่งสร้าง โอ้โชว์กันมา โชว์เกอะ ไม่ได้โอ้แหละนะ อ๋อ แต่งมาปะ เขากำลังทำนู่นนะสร้างกำลังทำก็คือ ตอนนี้ สร้างเรื่อยๆแล้วนะ โอเค นี่คุณลุงเจ้าของที่นะครับผมนะเป็นคนดูแลที่นี่หมดเลยนะครับผมนะเจ้าของที่ อายุเยอะแล้วแต่ว่าแข็งแรงมากนะทุกคนนะ โอเคครับทุกท่านพี่ๆทุกคน คลิปนี้ผมกับน้องอ๋อมก็ คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะฝนตกนะทุกคนนะ เดี๋ยว รอชม EP 2ว่าเราจะทำอะไรกันต่อ แล้วก็ผมจะพาทุกคนไปดูน้ำที่กำลังแรง แล้วก็ต่อคลิป2นะ แล้วก็จะพาไปดูบ่อพญานาคหรือบ่อนาคาที่ชาวบ้านที่นี่นับถือกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนก็สายมูนะ คงจะเชื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว ผมก็เชื่อเหมือนกัน ผมไม่เคยลบหลู่นะ เสียงน้ำอะดังมากตอนเนี้ย เข้าไปใกล้น้ำอาจจะไม่ยินเสียงพวกเราเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวทุกคนครับ ไว้มีโอกาสนะ ผมจะ ชวนกันมาพักผ่อนที่นี่ แล้วก็นอนตรงบ้านใหม่ที่สร้างในจำปาชัยชิดนะ คุณป้าคุณอาคุณตาบอกว่านอนได้เลยมาพักกันเลยนะ สร้างไว้เพื่อรอแขกอยู่แล้ว นะ โอเค ตอนนี้ไม่รู้ว่าทางผู้นำพงจะมาหรือเปล่านะวันนี้นะออม เหมือนเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเรามานะผู้นำพง เราตื่นกันแต่เช้าพี่เริ่มจะเพลียๆแล้ว ไม่แน่ก็อาจจะนอนพักกันตรงนี้ เพราะว่าตื่นเช้ามากทุกคนจริงๆ เพื่อจะเดินทางมาที่นี่นะ โอเคเดี๋ยวขอปิดคลิป ไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ไว้พบกัน EP 2 ทุกคนนะไปเราดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับผมนะ Bye let's go.